นี่นะคะคือการปั้นลูกชิ้นแบบใหม่นะคะ คือแค่ตักขึ้นมานะคะ เอาน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชอะไรก็ได้ เอาขึ้นมาทาที่ฝ่ามือก่อนเนาะ แล้วก็ ตักเนื้อลูกชิ้นขึ้นมานะคะ เนื้อปลาขึ้นมา แล้วก็มาตั้งให้มันกลมๆ ตามที่จะเอาลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าชอบลูกขนาดไหน เนี่ยประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะคะ มันก็จะออกมากลมสวยนะคะแล้วก็ต้มลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลูกไม้ขึ้นมาทำอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เห็นบางคนบอกว่าต้มแบบของอ้อยอันเก่า ปั้นแบบอันเก่าน่ะ ปั้นลำบาก ปั้นแล้วมันไม่ work เหมือนกับว่าปั้นยาก ไม่ใช่ไม่ work มันปั้นยาก ก็เลยเอาวิธีนี้มาให้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยมือแตะน้ำมันนิดนึงขึ้นมาลูบนะคะ ให้เป็นวงกลมเหมือนกับเราปั้นดินน้ำมันนะคะ อย่างเงี้ย ได้ละหนึ่งลูก อยากได้กลมแค่ไหนก็ว่าไป แต่ปกติของอ้อยจะปั้นตามปกติของอ้อยที่อ้อยเคยทำให้ดูก็อย่างนี้นะคะ โดยทั่วไปก็อย่างนี้อึ๊บระวัง มัน เห็นไหม อย่างนี้ขึ้นมาก็จะได้แล้ว อันนี้ก็คือจะได้ลูกหนึ่งประมาณนี้ แล้วแต่ชอบถนัดแบบไหนก็จัดนะคะ